นั้นนะคะท่านก็ประสงค์จะให้วัดสังฆทานเป็นที่ปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นวัดของเราจึงมีต้นไม้ เยอะนะคะเราก็ใช้ลานธรรมเป็นธรรมชาติก็ปฏิบัติกันใต้ร่มไม้นี่แหละนะฮะ แต่เนื่องจากว่า ถ้าในหน้าฝนนะคะความสะดวกในการปฏิบัติธรรมถ้าเราถ้าเกิดมีน้ำฝนเยอะๆนะคะถ้าฝนตกเราก็ต้องไปใช้ภายในอุโบสถแก้วนะซึ่งก็จะไม่เพียงพอนะคะ ขณะนี้หลวงพ่อไพรินทร์สิริวัฒโนเองท่านก็ได้กำลังสร้างศาลาล่มโพธิ์สุวรรณนะคะเราก็คงเห็นอยู่ด้านในนะกำลังมุงหลังคาอยู่เพราะฉะนั้นศาลาล่มโพธิ์สุวรรณนั้นก็ยังรอให้ทุกท่านได้ช่วยกันนะให้แล้วเสร็จโดยเร็วถ้าเผื่อว่าอย่างที่ได้บอกไว้แล้วนะคะว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อว่าถาวรวัตถุอันไหนนะถ้าเราสามารถสร้างให้เสร็จได้เร็วเท่าไหร่การนำมาใช้ประโยชน์ก็ยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นแล้วก็หน้าฝนเดี๋ยวนี้ฝนฟ้าก็ไม่ได้ตกต้องตามฤดูกาลนะมันอาจจะล่าช้ามาเร็วอะไรเราก็ไม่แน่นอนกับอากาศนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เราทุกคนได้ช่วยกันนะฮะในเรื่องของศาลาร่มโพธิ์สุวรรณที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ก็ถือว่าสิ่งที่หลวงพ่อไพรินทร์สิริวัฒโนที่ท่านสารงานนะฮะศาลาสามหลังที่ท่านได้ที่เราได้เรียนท่านในท่านในเบื้องต้นก็แล้วเสร็จในสองส่วนนะคะก็คือศาลาอาจาริยบูชานะคะก็อยู่ด้านในด้านในกุฏิดินนะคะถ้าเผื่อว่าท่านใดจะเข้าไปปฏิบัติตรงนั้นก็ร่มรื่นแต่ว่าต้องไปเป็นหลายคนหน่อยนะเพราะว่าเราต้องเข้าไปด้านในนะอันนั้นเรียกว่าศาลาอาจาริยบูชา แล้วก็ศาลาอีกอันหนึ่งก็คือศาลาธรรมสังเวชก็คือที่เราใช้ เป็นที่ เป็นที่เผาศพนะคะเป็นที่สวดเป็นที่แขกใครไปมาก็นั่งกันตรงนี้ศาลาธรรมสังเวชก็อยู่ตรงนี้ค่ะตรงหน้าเมรุนะคะตรงนี้เรียกว่าศาลาธรรมสังเวชเป็นจุดที่สองซึ่งอันนี้ก็แล้วเสร็จโดยเร็วเพราะว่าเรามีเจ้าภาพนะคะมีเจ้าภาพใหญ่ก็คือคุณนฤมลสุคนตพันธ์แล้วก็คุณยอดเยาวมานคุณแม่คุณลูกผู้น่ารักทั้งสองท่านนะคะแล้วก็อุปถัมภ์วัดสังฆทานมาโดยตลอดท่านก็ได้ถวายปัจจัยทั้งหมดห้าล้านบาทในการสร้างศาลาธรรมสังเวชเพราะฉะนั้นศาลาหลังนี้จึงแล้วเสร็จได้โดยเร็วนะคะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันถึงบอกว่างานของวัดสังฆทานถ้าเรามีเจ้าภาพรายใหญ่ๆนะฮะอย่างพี่นฤมลนี้ท่านก็มีปัจจัยมีความพร้อมทุกอย่างในเรื่องของการที่จะสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาท่านก็ได้สละทรัพย์ของท่านนะคะแล้วก็แรงกายของท่านด้วย